เดือนนี่เดี๋ยวได้เห็นทะลักกันมาเป็นพัน นะครับส่วนไอ้พวกไอ้คนเขมรที่เป็นอินฟูเนี่ยไอ้พวกเนี้ยหิวแสงไอ้พวกเนี้ยทำคลิปเพียงแต่ว่าจะสนองต่อไอ้ยอดวิวยอดไลค์โดยไม่สนใจหาความจริงทั้งนั้นนะอยู่เขมรเสือกทำคลิปพูดภาษาไทยเออมันพูดภาษาไทยหาพ่อมันเหรอนะ
กูพูดไทยให้พ่อมึงฟังนะ เพราะว่าพ่อมึงอะ โง่ฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นกูเลยพูดไทยให้พ่อมึงฟังไงนะ ไอ้บาวาน นะ โห เดี๋ยวสามเดือนรับรองจะทะลักเป็นพัน นะ ทะลักทลายกูไม่รู้หรอกเดี๋ยวกูรอดูแล้วกันนะ แต่ว่า ไอ้ที่ทะลักไปได้เนี้ย นะ เพราะมีคนให้ทะลัก นะ มึงก็ลงไปเช็คสิอืม ตอนเนี้ย เจ้าของสวนนี้เขาจะ ฆ่าตัวตายอยู่แล้วนะ เน่า เอาพวกมึงมาทำเอาคนไทยพวกมึงมาทำก็ทำไม่ได้เรื่องนะ เขาเลยเนี่ยต้องเสียเงินเนี่ย เพื่อที่จะให้แบบคนฟัง ไงนะ ก็เอาเงินมาล่อแหละนะ ก็คือเอาง่ายๆนะ มึงก็ปิดให้สนิทไปเลย มึงปิดให้สนิทอ่ะเดี๋ยวเขาก็มีทางออกเองแหละไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเป็นห่วงนะว่า อยู่ฝั่งนี้แล้วเขา ไม่มีอะไรกินเขาจะอดตุยโน่นนี่นั่นนะ มึงไม่ต้องกลัวนะ ขอแค่อย่างเดียวนะ มึงปิดให้สนิทเลยนะเลิกจ้างนะแล้วก็ ชายแดนเนี่ย ถ้าพวกมึงไม่เปิดให้นะ เขาเข้าไปได้ยังไงนะ มันก็ทำทำกันเป็นขบวนการนะก็รับเงินรับทองกันไปนะ เออ มึงอะไรไอตัวแบบ มึงเคยพูดอะไรจริงหรือเปล่าวะจากประเทศกูเนี่ยฮะ ไม่มีนะ เท่าที่กูฟังจากมึงนะไม่มีอะไรแต่เป็นเรื่องจริงเลยนะ ไหนน้ำมันมึงยังไม่ได้เคลียร์กับกูเลยไอ้สัตว์นะ ไหนบอกว่า ไอ้น้ำมันเนี่ย ราคาพุ่งลิตรละห้าสิบบาทที่ไหนเนี่ยสามเดือนกว่าผ่านไปแล้วนะได้ดูกูป่ะกูถ่ายให้ดูอ่ะนะ โอ้โหมึงออกมานี่แม่งคำพูดคำจาแบบ กูไม่นึกนะว่า ไอ้ประเทศที่แบบชอบอวดว่า ตัวเองนี่ได้รับการศึกษาดีเนี่ยแม่งแบบ ออกมาเนี่ยแม่ง ปาก โอ้สุดยอด